Toyota Fortuner เข้ามาใหม่ครับ คันนี้เป็น Leader ตัว V นะฮะ ได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สภาพสวยมากนะฮะ สังเกตดูที่ตะเข็บต่างๆ ไม่อ้า ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ก้านยก มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะฮะ และที่สำคัญมีกันสาดมาให้แล้วรอบคัน ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ สี่แสน บาทครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในได้เป็นโทนสีดำแบบนี้นะฮะ ออปชั่นค่อนข้างจัดเต็ม ฝาท้ายเปิดไฟฟ้ามาให้แล้วด้วยนะครับ ราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะจริงๆนะครับ สนใจคันนี้ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาน Fortuner Mu-X มือสอง วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอพี่อีกหนึ่งคันนะฮะ เป็นตัว Fortuner Leader โลหนึ่งสองสามไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมโอเคนะครับต่อกันนะฮะ ก็คือตัวนี้จะเป็น Fortuner ตัว Leader ตัว V นะครับ เป็น สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ตัวนี้นะฮะ ได้ในเรื่องของราคาที่หายจากป้ายแดงแล้วไปประมาณ สี่แสน บาท พี่ครับ ที่สำคัญไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน โลครับ ไมล์น้อยมาก warranty ศูนย์ก็ยังเหลืออยู่อีก หนึ่ง ปี ได้เป็นสีขาวมุก ล้อ ที อี สามสิบเจ็ด ก้านยกนะฮะ มีกันสาดให้แล้วรอบคันนะครับภาษีภาษีเดี๋ยวผมต่อให้ใหม่นะฮะ และที่สำคัญผมจะตรวจเช็ครถให้ สองร้อยสิบห้า รายการนะครับ ก่อนส่งมอบผมขึ้นห้อยกับไทยพัฒน์ตรงนี้นะฮะ และที่สำคัญนะฮะ มีดอกเบี้ยพิเศษครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะสามปีนะ สี่ ปีอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ เจ็ด ปีนะฮะ อยู่ที่ สามจุดแปดเก้า ซึ่งถูกกว่าป้ายแดงมากๆ พี่ๆครับ อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานสักคันนะฮะ มาที่เพชรยนต์จบแน่นอน ผมจะย้ำอยู่เสมอนะฮะ ใครที่ติดตามกันผม ใครที่ติดตามผมจะรู้อยู่แล้ว ผมจะย้ำอยู่เสมอว่านะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ซื้อรถมือสองสักคันนะฮะ พี่จะซื้อกับคนที่ดูรถเป็น แล้วก็ซื้อกับเต็นท์ที่มีมาตรฐาน พี่จะได้ใช้งานรถได้อีกเป็นสิบปี แต่ถ้าพี่ไปซื้อกับเต็นท์ด้านนอกอย่างเงี้ยครับ ต้องเรียนตามตรงนะ การรับประกันของพี่อาจจะไม่ได้นะครับ แต่ของผมมีให้ครับ มีประกันเครื่องเกียร์ให้ รวมถึงนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก่อนส่งมอบรถผมเช็ครถกับไทยพัฒน์ให้ด้วยนะครับ มีในเรื่องของช่างตรวจที่ผมจ้างมาจากด้านนอกนะฮะ ตรวจรถให้ สองร้อยสิบห้า รายการนะครับ พี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ย้ำกับ ลูกค้าที่ติดตามกันอยู่แล้ว ส่วนคนที่เพิ่งมาติดตามกันนะฮะ ผมปานเพชรยนต์นะฮะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ครับ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu อยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะ โทรหาผมได้เลยนะครับ เบอร์ด้านล่างนี้ หยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะอย่างเช่นคันนี้ที่เข้ามาใหม่ครับ เป็น Fortuner Leader V นะฮะ เป็นตัวท็อปของ Leader นะครับ คือเจ้าของเดิมเนี่ยตกแต่งแต่งล้อแม็กซิ่งมาให้แล้วนะครับ แม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ก้านยกนะฮะ ยางปี ยี่สิบสาม คันนี้มีให้ครบนะฮะ ที่สำคัญมือเปิดประตูเป็นโครเมียมพร้อมกับเบ้ามือเปิดที่เป็นลาย Kevlar นะครับ ด้านหลังไฟ Full แอล อี ดี Light Guiding คันนี้ก็มีให้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัวถังนะครับ ดูจากผิวเผินด้านนอกนะฮะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้มเลยสักจุดเดียวนะครับ ที่สำคัญเห็นไหมฮะ ล้อแม็ก สวยมากครับ ที อี สามเจ็ด ก้านยกนะนะฮะตัวหนังสือจะเป็นสีแดงแบบนี้ พี่ๆท่านใดนะครับที่ต้องการรถมือสองไว้ใช้งานสักคันนะฮะตอบโจทย์แบบนี้รีบติดต่อหาผมครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับนะฮะก็อย่างที่แจ้งกันไว้นะครับก่อนส่งมอบทุกคันผมขึ้นห้อยเช็คกับไทยพัฒน์นะฮะเป็นศูนย์มาตรฐานเลยนะเช็คช่วงล่างเช็คเกียร์เช็คเครื่องยนต์เช็คยางนะครับทุกอย่างนะฮะและคันนี้เพิ่งเข้ามาผมยังไม่ได้สปาใดๆนะครับถ้าสปาเสร็จนะตัวป้ายทะเบียนนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นกรอบป้ายเพชรยนต์ให้แบบนี้นะครับเห็นไหมกรอบป้ายเพชรยนต์แบบนี้ก็คือ ชงเสร็จเรียบร้อยเช่นตัวนี้ครับทะเบียนจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ด้วยมาดูรายละเอียดตัวรถครับคันนี้เปิดราคามาที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์นะฮะผมคิดดอกเบี้ยที่ สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนอยู่ที่นะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน กับอีก สามร้อย บาทเท่านั้น เจ็ด ปีนะฮะอันนี้คือดอกเบี้ย สามจุดแปดเก้า นะครับดอกเบี้ยถูกมากนะฮะถูกกว่าป้ายแดงด้วยราคาหายจากป้ายแดงไป สี่แสน บาทนะครับรถปี ยี่สิบสาม ไม่ หกหมื่นเจ็ดพัน น่าใช้ในเรื่องของเหลี่ยมสันคมไม่มีบุบเลยด้านหน้าเห็นไหมฮะ layer ต่างๆเงาคมไปเลยนะฮะและไฟหน้าโคมไฟเนี่ยใสปิ๊งนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับเป็น projector lens มีไฟ daytime running light กระจังหน้าตัวนี้จะได้เป็นแบบรอนคลื่นนะฮะมาให้แล้วมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในด้านหน้านะครับและที่สำคัญมีในเรื่องของไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึง สอง จุดนี่คือเฉพาะด้านหน้าแล้วออปชั่นยังเต็มเลยนะครับจุดเชื่อมต่อนะฮะด้านข้างกิฟเนี่ยไม่เคยถอดนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆไม่อ้ากิฟไม่เคยถอดล้อแม็กเป็น ที อี สามเจ็ด ก้านยกยางปียี่สิบสามนะฮะยางได้ยาง Bridgestone ด้วยใช้งานนี่ประมาณสี่ปีนะครับแล้วก็ด้านบนลงมาเนี่ยบนขึ้นมาขออภัยนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยสักจุดกระจกเนี่ยเป็นโลโก้โตโยต้ากระจกไม่มีแตกมานะนะฮะโลโก้โตโยต้าตรงนี้เนี่ยชัดเจนเลยนะครับไม่มีแตกภาษีเดี๋ยวผมตอบเป็นปีหกเก้าให้บนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแถมได้ rack หลังคามาให้แล้วนะฮะกันศาสตร์ครับมีให้รอบคันนะครับคันนี้เจ้าของเดิมใจดีนะครับในเรื่องของตัว กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวพี่เห็นเดือยตรงนี้เล็กๆไหมตรงนี้จะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับเป็นกล้องรอบคันคันนี้มี blind spot monitor นะเป็นแจ้งเตือนมุมอับนะฮะนี่ให้ดูใกล้ๆก่อน นะครับเป็นแจ้งเตือนมุมอับนะฮะแล้วก็กระจกโตโยต้าเดิมทุกบานนะครับเห็นไหมนะครับทุกบานเลยนะครับแล้วก็ภายในนะครับตัวนี้จะได้ออกแบบเป็นโทนสีดำมาให้แล้วนะฮะมีในเรื่องของคอนโซลด้านหน้าครับเป็นพลาสติกผิวเรียบครับตัวนี้จะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็มีเบาะหนังสีดำจากโรงงานเต่งๆตึงๆเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านี่คือภายในของตัว Leader ซึ่งจะค่อนข้างที่น่าใช้เหมือนกันนะครับเป็น สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับดูโครงสร้างกันนะฮะตัวนี้สปอตเม็ดองเม็ดอาร์ครับเรียงสวยอยู่ครบเลยนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจพบเจอนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับจุดเชื่อมต่อนะฮะในหัวน็อตอย่างนี้นะฮะไม่มีรอยขันไขขยับ นะฮะถ้าเกิดว่าเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนาะเอารถมาจอดที่หน้าเพชรยนต์และรับเงินคืนเต็มจำนวนได้เลยนะครับ แผ่นเพจผมเช็คดูแล้วนะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับ ในเรื่องของด้านหลังครับ กระจกก็ เป็นโลโก้โตโยต้าชัดเจนไม่เคยเปลี่ยนมา ด้านหลังช่องไฟต่างๆ หัวเข่าไม่มีชนแน่นอนครับเห็นไหมครับเบาะหนังสีดำนะฮะเต่งๆตึงๆเลยนะครับโครงทรงโครงสร้างนะฮะนี่เม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงสวยอยู่ครบนะครับ ไม่เคยนำรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาขายแน่นอน ผมเคยย้ำกับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ซื้อรถมือสองทั้งทีนะฮะซื้อกับเต็นท์ที่ดูรถเป็นที่จะใช้งานรถได้อีกเป็น สิบ ปีนะฮะล้อแม็กนะฮะเป็น ที อี สามสิบเจ็ด เนาะเนี่ยไม่มีรอยปีนฟุตบาท จุดเชื่อมต่อด้านหลังนะครับ แนบชิดกริบไม่เคยถอด บนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาให้แล้ว สปอยเลอร์ครับมีให้นะฮะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็นี่ไฟในเรื่องของกระจกด้านท้ายเป็นโลโก้โตโยต้าชัดเจน และที่สำคัญนะฮะในเรื่องของตัวไล่ฝ้าไม่มีชำรุดไม่เสียหายนะครับไฟท้ายได้เป็น Full แอล อี ดี แบบ Light Guiding แบบนี้คาดเอวด้วยคำว่า Fortuner ที่เป็นสีดำนะครับโลโก้ Leader นะฮะไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง สอง จุด แล้วก็มีในเรื่องของยางอะไหล่ด้านล่างเห็นไหมครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้ ตัวนี้มีกล้องถอยครับพร้อมกับเปิดไฟเปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้าแบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับภายในก็จะให้ดูในเรื่องของความสะอาดนะฮะนี่ ฝ้าเพดานสวยมากนะครับมีช่องช่องแอร์ต่างๆให้ครบนะครับในเรื่องของฝาท้ายครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะฮะแล้วก็ตะเข็บต่างๆครับยืนยันว่ารถไม่เคยชนนะฮะเนื่องจากว่าตะเข็บไม่มีสนิมขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับยืนยันได้เลยนะว่ารถไม่ชนมาแน่นอนนะฮะสภาพสวยนะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้าง่ายๆนะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่อด้านหลังนะครับแนบชิดนะฮะกริปไม่เคยถอดนะฮะนี่สวยมากนะครับและที่สำคัญมุมอับต่างๆกระจกเดิมทุกบานนะโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับมือเปิดโครเมียมครับเปิดเข้ามาด้านในครับหัวเข่าไม่มีชน หัวเข่าไม่มีชนนะฮะสภาพนี้คือพี่หาไม่ได้แล้วนะหายากมากๆนะครับไมล์หกหมื่นเจ็ดพันโลนะตัวนี้ราคาเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็อีกสามร้อยบาทนี่ภายในสภาพนี้คือแบบแจ่มนะฮะยังไม่ได้ล้างนะต้องขออภัยนะครับในเรื่องของตัวปรับรถกระจกครับเป็นออโต้ด้านคนสี่บานมาแล้วมีเซ็นทรัลล็อกปุ่มล็อกกระจกปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจกครับแล้วก็นี่ push start มีมาให้นะครับแล้วก็มีเปิดเซ็นเซอร์ปิดเซ็นเซอร์ดูกล้องสามร้อยหกสิบองศาเปิดฝากระโปรงหน้าเปิดฝาถังน้ำมัน แป้นเบรกของไมล์หกหมื่นเจ็ดพันโลน้อยจริงๆนะฮะแล้วก็นี่กดสตาร์ทง่ายๆหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับให้ดูก่อนฮะเวลาเริ่มงานฮะตัวนี้นะครับจะไม่มีในเรื่องของตัวเขาเรียกว่านี่ อุณหภูมิความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับเลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพันโลถือว่าใช้งานน้อยพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะบวกลบนะฮะเป็นตัวนี้ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงเนาะนะฮะเวลาเราดูจากตรงนี้นะครับสังเกตดูนะครับเราจะไม่ละสายตาจากท้องถนนเพิ่มเสียงลดเสียงได้สั่งงานด้วยเสียงได้รับสายวางสายได้กดโหมดต่างๆได้มีในเรื่องของ Cruise Control นะครับหน้าจอทัชสกรีนสามารถดูกล้องสามร้อยหกสิบองศาได้แบบนี้นะฮะ ง่ายๆ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมมีแอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ มีเกียร์ออโต้ wireless charger คันนี้ก็มีมาให้นะตัวนี้นะครับ น่าจะมีมาให้แล้วนะฮะ มีในเรื่องของเกียร์ออโต้นะครับ Eco Mode Power Mode ระบบการลื่นไถลครับ กระจกมองหลังครับ ตัดแสงอัตโนมัติคันนี้มีให้นะฮะ มือมือจับนะครับ ตรงนี้มีให้อีกเหมือนกันนะครับ เสา A ด้วยความเป็นสีเบจได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury นะฮะ แต่ว่ามีแล้วก็มี เรื่องความปลอดภัยครับแอร์แบ็กอยู่ในเสามาให้นะฮะ สภาพสวยนะครับ อยากได้คันนี้ต้องรีบจัดครับนะฮะ ได้คันนี้ไปถือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เปิดในเรื่องของตัวนี้เนาะนี่สปอตเมนองเมนอาร์คครับเรียงสวยอยู่ครบนะครับ รถเดิมโรงงานครับ สภาพคือสวยมากนะครับ ได้คันนี้ไปก็คือเลขไมล์แค่นะฮะ หกหมื่นเจ็ดพัน โลเลขไมล์น้อยจริงๆนะครับล้อแม็กไม่มีรอยปีนเห็นไหมฮะไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับ สภาพนี้สวยมากนะครับ ไฟหน้านะครับมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ จุดเชื่อมต่อแนบชิดนะฮะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ใครสนใจรีบทักหาผมนะ เป็นตัว Leader ผมย้ำเสมอครับ ซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นนะฮะพี่จะใช้งานรถได้อีกเป็น สิบ ปีนะนะครับซื้อกับเต็นท์ที่มีมาตรฐานอย่างเพชรยนต์นะฮะก็คือเช็ครถกับไทยพัฒน์ทุกคันเลยนะครับ สนใจรีบติดต่อมา เปิดเข้ามาดูห้องเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์คันนี้นะฮะ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ถึง สี่ร้อย นิวตันเมตร ประมาณนี้นะฮะ และเครื่องยนต์เดิมครับ ไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหล หัวน็อตทุกจุดฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเคมีภัณฑ์ต่างๆ ไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะครับ ซื้อรถกับผมนะฮะ ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็นะฮะผมมีการตรวจรถให้ สองร้อยสิบห้า รายการ เป็นจากบริษัทชิคนะครับ เป็นบริษัทชั้นนำจากประเทศเยอรมนีนะครับ ตรวจรถให้เลยนะฮะ และนี่ให้ดูนะครับ หัวน็อตนะฮะ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขสนิมไม่มีขึ้น น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลนะฮะ รถไม่เคยจมน้ำมาแน่นอนครับนะฮะ ตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวน และเครื่องเดินเบามาก สังเกตดู นี่คือยังไม่ได้สปา ยังไม่ได้ล้างใดๆนะครับนะสวยมากนะฮะ ก็คือมีการรับประกัน warranty ตัวรถยังเหลืออยู่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่เช่นกันนะ เดี๋ยวผมเช็คให้ ถ้า ซี ซี เอ ไม่ถึงนะครับผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ แต่ถ้าถึงเดี๋ยวผมรับประกันให้ สาม เดือน พี่ก็ใช้ลูกเดิมไปก่อน ในระหว่าง สาม เดือนนะฮะ ถ้ามีในเรื่องของการชำรุดเสียหายนะครับ พี่เปลี่ยนได้เลยแล้วก็เอาเงินมาเบิกกับผมได้นะครับ จุดเชื่อมต่อฝากระโปรงหน้าหัวน็อตทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะฮะ แก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมา ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับนะหัวน็อตทุกจุดนะฮะ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ โลโก้ไทยโคโยโตะชัดเจน คานหน้าไม่เบี้ยวแบบนี้นะฮะ สภาพสวยนะครับ นี่ไทยโคโยโตะชัดเจน หัวน็อตทุกจุดนะครับ โลโก้โตโยต้านะฮะเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าไม่มีบิดเบี้ยวครับ ซีลซิลิโคนต่างๆ อยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนต่างๆ อยู่ครบ นี่คือรถเดิมโรงงานนะฮะไม่เคยทำอะไรมาทั้งสิ้นนะครับ เปลี่ยนแค่ล้อแม็กนะฮะเป็นแม็ก ที อี สามสิบเจ็ดก้านยก ซึ่งเป็นแม็กแต่งมาให้แล้วนะฮะและนอกเหนือจากนั้นพี่รถใช้งานน้อยจริงๆนะฮะถ้าพี่สนใจคันนี้ผมแนะนำเลยให้รีบจัดให้รีบจัดเลยนะ ตอนนี้ก็คือแบบลูกค้าเยอะนะครับผมช่วงสิ้นปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยถูกด้วย สนใจรีบทักมาครับ สรุปให้เลยนะ ตัวนี้เป็น Fortuner Leader V นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะฮะได้ในเรื่องของราคาเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นแปดพัน กับอีก สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจรีบทักมาได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ดูทุกวันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ